เราจงเฝ้าดูอาเราก็สัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดี ขอบคุณในวันนี้ที่ร่วมกันสร้างสรรค์ บ่งบอกถึงความสำคัญในวันนี้ ทุกวันที่ร่วมกันทำสิ่งที่ดีๆขอจงจำวันนี้ต่อไป ดูอาที่ให้เขียนมันเพียรท่องจำไว้ เก็บเอามันไปใช้จะได้ไหม ทุกวันก่อนอาหารดูอาที่สอนไป ขอจงจำใส่ใจไม่ลืม ก่อนนอนก็อย่าละเลยดูอาก็มีใช่ไหม ใช่ตอนไม่กล้าเข้าใกล้ฝันดี ละหมาดก็อย่าให้สายลุกขึ้นให้เร็วทันที พวกเราจะฝึกนิสัยให้ดี อัลลอฮ์มองอยู่ไม่ว่าเราอยู่ไหนไม่ว่าทำอะไรมาลาอิกัตจดมา อัลลอฮ์มองอยู่เราจงเฝ้าดูอา เราขอสัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดี ก่อนนอนก็อย่าละเลยดูอาก็มีใช่ไหม ใช่ตอนไม่กล้าเข้าใกล้ฝันดี ละหมาดก็อย่าให้สายลุกขึ้นให้เร็วทันที พวกเราจะฝึกนิสัยดีๆอัลลอฮ์มองอยู่ไม่ว่าเราอยู่ไหนไม่ว่าทำอะไรมาลาอิกัตจดมา อัลลอฮ์มองอยู่เราจงเฝ้าดูอาเราก็สัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดี อัลลอฮ์มองอยู่เราจงเฝ้าดูอาเราก็สัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดี อัลลอฮ์มองอยู่เราจงเฝ้าดูอาเราก็สัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดี
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลสองทับสองนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนราชพัฒนาครับ
ค่ะมาชาอัลลอฮ์นะคะชื่นชมกับทุกชุดการแสดงโดยเฉพาะชุดนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ
เปิดซ้ำๆไปซ้ำๆมาคุณครูพอลิสรู้สึกเหมือนจะขับร้องนาชีดนี้ไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมนะครับในชื่อชุดการแสดงว่าอัลเลาะห์มองอยู่ท่านผู้ปกครองครับสังเกตดูนะครับ skill ในเรื่องของการเคลื่อนไหวของนักเรียนจะเริ่มพัฒนาขึ้นตั้งแต่ชั้น ที่เราได้ชมการแสดงตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นนะครับตั้งแต่ชุดแรกนะครับในเรื่องความพร้อมในเรื่องของการแสดงออกถึงความสามารถของนักเรียนนะครับผู้ปกครองใจเย็นๆนะครับผู้ปกครองครับใจเย็นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะชั้นอนุบาลสามทับสองผู้ปกครองมาส่งตัวน้องที่ด้านข้างเวทีกับคุณครูประจำชั้นเลยนะคะเพื่อที่คุณครูจะพาน้องๆผลัดรวมถ่ายภาพด้านในฉากค่ะ
ครับ ครับผม ครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนักเรียนที่ทำการแสดงละครนะครับในช่วงท้ายหลังจากที่เราแสดงในเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนแล้วนะครับห้องสามทับสองเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนะเป็นกิจกรรมไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับเป็นการแสดงละครสะท้อนสังคมนะครับของโรงเรียนมูลนิธิธรรมา